อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM ปัจจุบันการแต่งหน้าคัพเค้กมีหลากหลายรูปแบบ เช่น บีบเป็นรูปทรงดอกไม้ หรือบีบลายเส้นตามชอบ วันนี้เรามีไอเดียใหม่ๆในการแต่งหน้าคัพเค้กรูปการ์ตูนมาฝากค่ะ สามารถทำเป็นกิจกรรมในครอบครัวได้ โดยวันนี้จะวาดเป็นรูปฉลามกันค่ะ ด้วยการบีบบัตเตอร์ครีมลงบนกระดาษไข นำเข้าแช่เย็นจนเซ็ตตัว แล้วนำมาประกบติดบนหน้าคัพเค้ก โดยเนื้อเค้กจะมีเนื้อแน่นและไม่ยุบตัว แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือ เมื่อหน้าขนมมีน้ำหนัก เนื้อเค้กที่จะทำจะต้องรองรับน้ำหนักได้ดี เพื่อป้องกันไม่ให้หน้าคัพเค้กเกิดการยุบตัว ซึ่งคัพเค้กที่ดีมีวัตถุดิบหลักที่สำคัญ คือแป้งสาลี โดยเราเลือกใช้แป้งเค้กตราริบบิ้น เป็นแป้งชนิดพิเศษ ที่มีการปรับปรุงคุณภาพให้ดูดซึมน้ำและน้ำตาลได้มากกว่าปกติ เพื่อให้ได้คัพเค้กนุ่มฟู เนื้อละเอียดไม่ยุบตัว หลังอบเสร็จ เนื้อเค้กที่ได้จะมีทรงสวยอยู่ตัว เหมาะแก่การนำมาแต่งหน้าได้เป็นอย่างดีเลยเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำคัพเค้กวานิลากันค่ะ ร่อนแป้งเค้กตราริบบิ้นกับเกลือป่นเสริมไอโอดีน ผงฟู นมผง และวานิลาชนิดผงให้เข้ากัน เติมน้ำตาลทรายแล้วเคล้าให้เข้ากันอีกครั้ง ใส่ไข่ไก่แช่เย็นลงในอ่างผสม ตามด้วยโอวาเลต ใช้หัวตีรูปตะกร้อ ตีด้วยความเร็วต่ำ1นาที หลังจากนั้นเร่งเป็นความเร็วสูงสุด 2 นาที เติมน้ำเย็น ตีต่ออีก 3 นาที แล้วลดเป็นความเร็วต่ำอีก 3 นาที เติมเนยสดชนิดเค็มละลายลงไป ตีต่อพอเข้ากันแล้วปิดเครื่อง ใช้พายยางคนให้เข้ากันอีกครั้ง บีบส่วนผสมที่ได้ลงในพิมพ์ที่เตรียมไว้ประมาณ 3/4 ของพิมพ์ นำเข้าอบที่อุณหภูมิ 200 องศาเซลเซียส นานประมาณ 15 นาที หรือจนกระทั่งสุก แล้วนำออกมาพักไว้ให้เย็น ใช้บัตเตอร์ครีมวาดรูปฉลามลงบนกระดาษไขที่ร่างลายเส้นไว้ การร่างรูปก่อนบีบบัตเตอร์ครีมจะทำให้ภาพที่ได้ออกมาสวยงาม บีบบัตเตอร์ครีมปิดทับอีกครั้ง แล้วนำคัพเค้กมาคว่ำลงบนกระดาษที่วาดด้วยบัตเตอร์ครีม นำเข้าแช่เย็นจนกระทั่งเซ็ตตัว การแช่เย็นจะช่วยบัตเตอร์ครีมเซ็ตตัวดีและเป็นทรงสวยงาม ลอกกระดาษออกวาดตาฉลามเพิ่มเติมให้สวยงาม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเทคนิคดีๆในการแต่งหน้าคัพเค้กให้ออกมาสวยไม่ยุบตัว แค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ก็สามารถทำคัพเค้กนุ่มฟูรูปทรงสวย รับประทานและเพิ่มยอดขายได้แล้วล่ะค่ะ